วันนี้มารับซากครับ มีโอตัวเก่า แบบนี้ผมก็ซื้อนะ รับซื้อครับ ใครมีซาก จะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ครับ เอาได้หมดครับ ขอราคาไปได้ครับ อันนี้สภาพตอนนี้เลย อันนี้มี เล่มเขียวครับ กับสำเนาบัตรของเจ้าของรถครับ ประมาณนี้ครับที่เขาให้มา ก็อยู่เครื่องก็แห้งอยู่ครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ ช่วยเหลือนายหน้าไปครับ ไฟสวยอยู่ ไฟสวยนะครับ แต่พวกนี้แตกใช้ไม่ได้หรอก โช้คน่าจะเป็นโชวาครับ ได้สวย เดี๋ยวไปล้างก่อนครับ อันนี้ก็เป็น โช้คแก๊สครับน่าจะเป็นแก๊สแท้ ผมก็ซื้อเขา2,000 กว่าบาทนี่แหละครับ มีเล่ม ชุดไฟยังอยู่ครบครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวล้างเดี๋ยว จะโพสต์ขายครับว่าแยกอะไร ใครต้องการชิ้นไหนส่วนไหนครับ เจอกันที่บ้านครับผม